มิ กราบลง สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
มัดรุ่นนี้ก็ถึงพระงี้เสือดตัว
ธรรมดา เออ เอ
<laughs>
อ พามกะบอ อันเป็นพามอันมาจะดุนแต่นั่นดอกพามกะอ่ามืดพอมืดแม่คิดว่ากะสิมืดไปนำ อ่าคือกันนะเจ๊กี้กับเมนพญจันเสี่ยงเฮา เออเมิดพญจันเสี่ยงพญจันจันไปแล้วก็เมิดมาเมิดมาพญผู้ดีก็เมิดมา อ่าบาดนี้ก็ลูกหลาน อ่าในฐานะ อ่า บวชก็บ่ได้เป็นจานคือเพิ่นดอกอ่าก็เรียนเอาคือเก่านั่นละอ่าได้ดีใส่ได้คือเก่า
เออเสียงหยังเสียงเอื้อนล่ะเนาะ
เออ เออเอา อ่าคนเฮานี่มาจากคนละอาจารย์เสียให้มันถือกันเมื่อทุกคนมันก็ถือไปเป็นบ่ได้ อ่ามีความถือความแก้ความปลดกันไป อ่าถือว่าธรรมดา <coughs> อ่า เด้อลูกหลานบัดนี้ <coughs> บัดนี้บันทึกเท้าถวยพรผู้นาถสีแก้มเจ้าฟังขาสีใจสารอันหนึ่งขอให้สมบัติล้นเงินคำแสนโกดขอให้สร้างและมาทั้งขาได้หมื่นเยียบขอให้ลาซาเจ้าหัวเมืองไปด้านหัวเห็ดประเทศเท่าให้มาน้อมสวยสู้ เจ้าเดิมบ่ละบุญแล้วเสนาก็ทรงซึ้น ผุงพ่อแม่พี่น้องมาโหมเต้าสู่ขวัญ สีสีสิทธิพระเนตรแก้วขวัญมิงจนนี้ข่อยอยากเซินขวัญเจ้า
เอาเอาไฟผูกแขนได้เด้อพอมันเดินขวนก่อน
เจ้านาคถึงสองคู่ คำเอ้ยอย่าไปอยู่ป่าไม้ไปส้มซ่อนหมูทอน ให้เจ้าจรมาไกลผ้าขวนบนไข่เหียบฝูงพ่อแม่พี่น้องก็มาเข้าสู่ขวัญ
รอก่อน
สีสีสิทธิพระเนตรแก้วขวัญมิงจรนี้ข่อยอยากเซินขวัญเจ้าอานาคถึงคู่คำเอ้ยอย่าไปอยู่ป่าไม้ไปส้มซ่อนหมูทอนให้เจ้าจรมาไกลผ้าขวัญมอนข่อยเหียบฝูงพ่อแม่พี่น้องกับมาโหมเต้าสู่ขวัญ ว่ามาเยอะขวัญเอ้
เอาผูก มาเด้อขวัญเอ้ย
มาหอดแล้วให้มันเทียงเล่าพุ่มเจ้าผู้เล่ากิ่งกลมกระดังแม้นเมือง
อ้าวขวัญไปค้าไปเที่ยวไกลมา ไปทำการทำงานต่างจังหวัดต่าง
ถึงยามคำไม่เจ้าอ้อมอ้อยกะอ้อยเขาบนนอนเด้อคำเด้อกินนาลีนาลนเป่าสาวสนมกะซุ่มซื่นตื่นหงเศร้ากะมาเข้าสู่ขวัญ ว่ามาเยอะขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย
มานะขวัญนะ
เออมาหอดแล้วก็มาอยู่เนื้ออยู่ทิ้งเด้อบาดนี้พอสิสู้คนให้บาดนี้ได้ อ่าสิได้ไปอุปสมบทบาดนี้ พุทธังอายุวจนังเตสิวิตังยานิพพานังสารนังคัจฉามิธัมมัง อายุวจนังเตสิวิตังยานิพพานังสารนังคัจฉามิธัมมัง อายุวจนังเตสิวิตังยานิพพานังสารนังคัจฉามิสังฆัง อายุวจนังเตสิวิตังยานิพพานังสารนังคัจฉามิ ตุติยมปีพุทธังอายุวจนังเตสิวิตังยานิพพานังสารนังคัจฉามิ อาตุติยมปีธัมมังอายุวจนังเตสิวิตังยานิพพานังสารนังคัจฉามิตุติยมปีสังฆัง อายุวจนังเตสิวิตังยานิพพานังสารนังคัจฉามิตติยมปีพุทธัง อายุวจนังเตสิวิตังยานิพพานังสารนังคัจฉามิตติยมปีสังฆัง อายุวจนังเตสิวิตังยานิพพานังสารนังคัจฉามิตติยมปีสังฆัง อายุวจนังเตสิวิตังยานิพพานังสารนังคัจฉามิ พุทธังธัมมังสังฆังอายุวจนังเตสิวิตังยานิพพานังสารนังคัจฉามิ สีสี สิทธิชัยมังคลานาคีสวัสดียันโยชขอให้โหดให้หนี อันจะไล่หน้าที่หายสวงเข็ดควงหายสุนีขอเข็นผีวินาศบริษัทนี้ไก่พุทธาไปคมแพ้เตชะคงมานธรรมดานฟันถีบขอให้หีบเสนี สังคติผู้ให้เตชะยายผงเข็นอย่าได้เป็นอันตรายสังจักสิ่ง ทุกหายหิงเทียมตนใจกังวลเดือดร้อนสัพพะคนให้เสีย อัจฉะในวันนี้ผู้นั่งไก่คองให้ตีสามที่เสียงไทยดีให้โหห้องเอาชัยชัยโยชัยโย
ชัยโย ชัยโย
เอสมัง
ชัยโย
ครับสวัสดีวิเศษ อาดิเรกไทยศรีสวัสดีจงมีแก่ฝูงขาทั้งหลายทั้งเทพานาคุตเทวบุตรเทพยุดาอินพรหมจตุลาทั้งสี่ทุกที่พร้อมจักรวาลกับทั้งภูมิสถานเจ้าทีจึงพร้อมกันมาสื่นส้มยินดีเชิงมังคลาสีอันวิเศษ วันนี้พระเจตเข้าสู่ราศีเป็นวันดีสุดขนาดอินทผาสพรมปียางทั้งนางวางขาดคูทั้งเป็นหมูอยู่สลอนพระอินจรจันเลิกอังคารเถิกมหาชัยพุทธหัตไปเป็นโยกสุขเสาใดอมุตตโศกพร้อมลัคนา วันนี้ตามตำราว่าได้เลิกเถิกน้อยสิวาอุตมะราศี วันนี้เป็นวันดีวันทิฏฐิอมุตตโศกอุตตมโยกอุตตมราชา อุตตมชยาอุตตมเศรษฐาวันนี้เป็นวันลาภาอันล้ำเลิศประเสริฐเป็นมงคล ผุนเปียงดีแต่งแล้วผ้าขนแก้วยกจ้อมา มีทั้งเท้าพญาเสนาและอามาตย์มีทั้งนักบาทพร้อมมวลมา มีทั้งลุงตาและพ่อแม่มีทั้งเฒ่าแก่และวงศาพี่น้องพร้อมกันมา สลอนทั่วนา ไหลลังเทกันมาทั้งยิ่งไส้และสาวบ่าวใจคิดเอาหากยินดีเพื่ออยากมาบาสีเจ้านาค เจ้าจากมาพัดพากจากห้องเคหาจักในลาพระบิดาและมารดาออกไปบวชสร้างผนวดในศาสนาเจ้าก็คิดเห็นสังขลาเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตา ก็มันบ่เที่ยงหูบิดเบียงไปมา เป็นอนิจจาบ่เลิกแล้วบ่ได้ว่านุ่มแค่แหล่ชลาก็หูบังเกิดโลค่าและพยาธิบ่ได้ขาดจากมรณะเจ้าก็คิดถึงคุณพระบิดาและมารดาได้เรื่องมาเป็นอันยากเลี้ยงลำบากทุกวันคืนแต่อยู่ในอุทรท้องของแม่ ลำบากแท้เหินนางเกียละจางนักลงทองกินของเพชรแสบพรแม่ก็คอยเพ่นลอด เจ้าก็อยู่ได้สิบเดือน บ่ละบวนทวนทศมาสแล้วเจ้าก็คงขาดแถวออกจากท้องแม่มันดา มุมท้องมาเลิศแล้วลูกแก้วแม่เป็นชายผงตายายก็ทรงซึ้น ย่อยกยืนเจ้าออกมาล่างค้นหาไม่ได้แล้วจึงตัดใส่แหแพ้ใส่เดือล้างคนถือบวยน้ำลางล้างคนจึงเอาผ้าผืนกวงมาตุ่มห่อ แม่ก็อุ้มเจ้าใส่ในอกแล้วก็ยกเจ้าใส่ในเผา แม่จึงเอาข้าวป้อนละวันละสามขาบแม่จึงอาบน้ำละวันละสามที แม่ก็ขัดสีและลูบไหลแม่ก็เอาใจใส่ทุกคำเศร้าบ่มีค่าขั้นว่าถึงฤดูปีใหม่มาหอดแล้วฟ้าพัดห้องเสียงดัง แม่ก็อุ้มเจ้าใส่ในอกแล้วก็ยกเจ้าใส่ในโอ และก็อุ้มสะสู้ให้กินนมแม่ก็ชมลูกแล้วขั้นว่าเลี้ยงใหญ่แล้วก็พ่อหูแลนไปมา ตามภาษีภาษาเด็กอ่อนสาวนาแล้วใหญ่เป็นคนเจ้าก็คิดถึงคำกังวลข้างแค้นหนักนองแน่นในใจคิดอะไรบ่แล้วคิดแค่วแค่วอยากไป